สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับนิเคอิเช้า วี ไอ พี ก็ก็ นิเคอิบ่าย วี ไอ พี ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับสำหรับนิเคอิเช้าออกหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ชุดวินเข้าเนาะสามหนึ่งก็เข้าตรงๆนะ ส่วนตัวเจาะก็ เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นเนาะเน้นในสามห้าไม่มานะครับมาที่สามหนึ่ง วิ่งรูดเข้าที่สาม ครับก็เข้าที่สามหนึ่ง วิ่งรูดที่เลขสามนะครับ ครับต่อที่นิเคอิบ่าย วี ไอ พี นะครับบ่าย วี ไอ พี ออกเก้าห้าห้าศูนย์แปดเน้นในที่เลขห้าเนาะนะครับก็มาที่เลขห้า แต่ว่า ก็แปดไม่มีศูนย์นะครับแต่ว่าออกเลขเบิ้ลนะครับ กลับมาที่ห้าแปดมาศูนย์แปดเนาะส่วนห้าห้าก็ วิ่งโหลดก็เข้าเลขเบิ้ลนะครับ ก็ถือว่าผ่านเนาะสำหรับแนวทาง สองแนวทางนะครับบ่าย วี ไอ พี แล้วก็เช้า วี ไอ พี ครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับใครได้ผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับวันที่ยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นิเช้า วี ไอ พี ก็นิเคอิบ่าย วี ไอ พี นะครับแนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะนะครับ เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขตัวเลขที่นำมาลงให้ก็ เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็มาดูนิเคอิเช้า วี ไอ พี นะครับชุดบินวันนี้ได้เลข ห้าเก้า หกเจ็ดแปด เลขเด่นห้ากับเก้า ก็เน้นในที่เลขห้านะครับ ก็จับไปที่ห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ส่วนสามตัว จับไปที่สามห้า เจ็ดหรือว่าใครจะเล่นตัวอื่นก็ได้เนาะสามห้า เก้า สามห้าหก สามห้าเจ็ด สามห้าแปด กับต่อที่บ่าย วี ไอ พี นะครับชุดวินวันนี้ได้เลข ศูนย์หก เจ็ดแปดเก้า เลขเด่นได้ศูนย์กับหกนะครับศูนย์กับหกก็ระวังเลข ผมเน้นไปที่เลขหกนะครับระวังเลขเก้านะครับก็จับไปที่หกศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า จับไปที่ สาม หกเจ็ด ต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาได้ในชุดวินเนาะตัวที่เน้นในก็คือ หกเจ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ห้าเจ็ด ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันเนาะห้าหกห้าศูนย์ เก้าหกเก้าศูนย์ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับใจนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคในวันที่ ยี่สิบ เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ